สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทส่งเสริมให้โรงเรียนในสังกัด น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ด้านการมีงานทำมีอาชีพ เพื่อพัฒนาให้นักเรียนมีความรู้มีทักษะในการประกอบอาชีพ ฝึกทักษะกระบวนการคิดในการทำงานของนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีครับ โรงเรียนบ้านหนองหวาย ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลวังตะเคียน อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 65 คน ข้าราชการครู 7 คน ครูจ้างสอน 1 คน ธุรการ 1 คน
โครงงานไม้กวาดดอกหญ้าภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะคะผอ.และคณะครูเนี่ยอยากจะสืบสานต่อยอดและรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนไว้ เลยทำโครงการการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขึ้นมานะคะ ก็ได้ติดต่อวิทยากรในชุมชนค่ะ มาช่วยในการสอนเด็กๆ
สมัยก่อนนี้คุณลุงเฉลิมมายุเรศขี่รถจักรยานไปทำไร่ทำนาทีนี้แกเจอไปกวาดตกอยู่แกก็เลยเก็บมาแกะดูแล้วก็ ทำใช้ในครัวเรือนก่อนเสร็จแล้วก็พอมีคนมาขอซื้อ ก็ขยายไปเรื่อย
เด็กๆก็จะเริ่มเรียนตั้งแต่ ชั้นป.4 ค่ะ ชั้นป.4 จะเริ่มเป็นไม้กวาด แบบมาตรฐานก่อนนะคะ พอเราขึ้นเลื่อนชั้นขึ้นมาถึงป.6 ก็จะเป็นไม้กวาดที่ทำจากดินสอค่ะ พอเลื่อนชั้นมาถึงพี่มัธยม ก็จะเริ่มเป็นงานที่เล็กและละเอียดขึ้น อย่างเช่นทำเป็นพวงกุญแจค่ะ
วัสดุในการทำไม้กวาดดอกหญ้านะคะ 1. ด้ามไม้มกมัน 2. ดอกหญ้า 3. ปอ 4. คัตเตอร์ 5. กรรไกร 6. เหล็กหมาดค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำไม้กวาดดอกหญ้า 1. ใช้ปอ1แผ่น จักเป็นเส้นเล็กประมาณ 6 เส้นค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นำดอกหญ้ามาแยกแยะเป็นสั้นยาว ขั้นตอนที่ 3 นำดอกหญ้าที่แยกไว้มาขึ้นวางบนหัวไม้กวาดค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ใส่ลูกดอกหญ้าแล้วถากไปจนเต็มด้ามหัวไม้กวาดค่ะ และจะได้แบบนี้ค่ะ
ในการทำโครงงานไม้กวาดดอกหญ้าภูมิปัญญาท้องถิ่นนี้นะคะ สามารถทำให้นักเรียนเนี่ยมีรายได้ระหว่างเรียนค่ะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สร้างความสามัคคี และทำให้เด็กๆมีจิตสำนึกรักในชุมชนค่ะ ช่องทางการขายของเรานะคะ มีทั้งเพจโรงเรียนแล้วก็กลุ่มโครงงานของเด็กๆเอง ก็ได้สร้างเพจเปิดตลาดมัธยมหนองหวายขึ้นนะคะ ก็จะทำไม้กวาดตามสินค้าเนี่ยค่ะ ตามออเดอร์ที่ลูกค้า มีการสั่งจองมานะคะ มีการออกงานออกขายตามตลาดตามงานวัดค่ะ จัดเป็นของขวัญของฝากค่ะ
หนูชอบโครงงานนี้เพราะว่าสร้างรายได้ระหว่างเรียนและฝึกสมาธิด้วยค่ะ
ขั้นตอนที่ยากที่สุดสำหรับหนูในการถักไม้กวาดนะคะ ก็จะเป็นการถักไม้กวาดดินสอค่ะ เพราะมีขนาดที่เล็กและรายละเอียดเยอะค่ะ
จากการที่เราได้ ทำการเรียนการสอนแบบโครงงานนะครับ เรื่องไม้กวาดดอกหญ้าทำให้นักเรียนของเราเนี่ยได้เรียนรู้ในการทำงานกลุ่ม ในการฝึกสมาธิอีกอย่างหนึ่งของโรงเรียนเรานะครับ ได้ นำโครงการนี้นะครับไปประกวดในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นระดับศูนย์ประสานงานทางการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา หรือแม้แต่ในระดับภาค ก็ทำให้มีผลงานเป็นของนักเรียนของคุณครูและก็ของโรงเรียน ไม้กวาดดอกหญ้าภูมิปัญญาท้องถิ่น โรงเรียนบ้านหนองหวาย เฮ้